นังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสิลังวิโส ทะเย
สาธุนิพพานะปัจจโย
ลำดับนี้เกล้ากับผมอาตมาภาพขออาราธนาพระเถรานุเถระ แขกผู้มีเกียรติเข้าถวายสักการะพระเดชพระคุณพระธรรมวัชรวิสุทธิ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10ตามลำดับดังนี้ ขออาราธนาท่านพระครูสิริศิรวัฒน์ รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญเข้าถวายสักการะ ขออาราธนาท่านพระครูวิโรจน์วรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานเข้าถวายสักการะ ขออาราธนาท่านพระมหาธีรพงษ์ธรรมวาที เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานเข้าถวายสักการะ เจริญพรเชิญนายวราเทพชินสิทธิ์ นายกเทศมนตรีตำบลเค็งใหญ่เข้าถวายสักการะ เจริญพรเชิญนายสุวัฒน์กุลพันธ์กำนันตำบลเค็งใหญ่เข้าถวายสักการะ ลำดับนี้ เป็นการอ่านตราตั้ง รองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน ขอเจริญพรเชิญนายวราเทพชินสิทธิ์นายกเทศมนตรีตำบลเค็งใหญ่ อ่านตราตั้ง รองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานขอเจริญพรเชิญ
4/2566 วันที่ 18 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2566 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 20 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 โดย อนุโลมของเจ้าคณะใหญ่ จึงแต่งตั้งให้ พระครูวิโรจน์วรานุกูล ชัยยศ ฉายาโชติวโร อายุ 54 พรรษา 31 วิริยฐานะ นักธรรมเอก ประโยค 1 2 พทบ.วัดเค็งใหญ่ ตำบลเค็งใหญ่ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันมีตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์ เป็นเจ้าอาวาสวัดเค็งใหญ่ ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ ในเขตอำเภอตน ตามที่ คณะอำเภอมอบหมาย ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลละนานเทอญ พระราชธรรมานุวัตร เจ้าคณะภาค 10
บทบัญญัติแห่งกฎ มหาเถรสมาคมฉบับที่ 23 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ให้มีเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอ ทำหน้าที่ การเลขานุการอาศัยอำนาจความในข้อ 21 วรรค 2 แห่งกฎ มหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้ง ถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติ คณะสงฆ์ พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้พระ มหาธีรพงษ์ฉายา ธนวาทีอายุ 24 พรรษา 5 วิทยาฐานะปท 3 นทเอก คบวัดอำนาจ ตำบลอำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน มีหน้าที่ทำการเลขานุการ ขอจง
วังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเร อปราชิตปารังเกสีเสปตวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคาปัตโตปโมทติสุนาค ตังสุมังคลังสุภาตังสุหุติตังสุขโนสุโม โตจะสุยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตป ทักขิณาปทักขิณานิกัตวานลพันตเถ ปทักขิเน
ได้มาแสดงความชื่นชมยินดี กับท่านพระครูวิโรจน์วรานุกูล เจ้าอาวาสวัดเค็งใหญ่ ในฐานะท่านได้รับแต่งตั้ง เป็นรองเจ้าคณะอำเภอ หัวตะพานดังท่านทั้งหลายทราบกันดีอยู่แล้ว ในการนี้ ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับคณะสงฆ์ และญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่บ่บอกเด้อวันนี้ภาษาไทยสร้างมัน ที่บอกภาษาลาว พระครูวิโรจน์วรานุกูล หรือหลวงพ่อน้อย เพิ่นเป็นพระตัวน้อยแต่ใจใหญ่ ใจใหญ่นี่คือใจที่มีความเอื้อเฟื้อเจือจุนกับญาติกับโยม กับคณะสงฆ์ทั้งหมด อาตมาอยู่กับเพิ่นมานี่ ตั้งแต่ปี 42 20 กว่าปี แล้วก็มายกเป็นที่ปรึกษา ฮู้จักดี อาตมาดูแลคือลูกคือหลาน เป็นพระที่หลวงพ่อปั้นมากับมือ สิมาเป็นเจ้าวาดแข้งใหญ่ ก็เพราะหลวงพ่อนี่มีส่วน บอกทุกอย่างแนะให้ทุกอย่าง บ่เคยขาดไปมาหาสู่ คำว่าเพิ่นใจกว้างใจใหญ่นี่มือนี่ เป็นมือ ที่รองรับคำพูดหลวงพ่อ ให้ชัดเจนอีกทีหนึ่ง ทั้งคณะสงฆ์ทั้งหมดรองจังหวัด หมู่พวกของเพิ่นพระคู่พระขั้นทั้ง6จังหวัด ก็ว่าได้เจ้าคณะจังหวัดศรีเกษก็มาอยู่นี่เจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารก็มาอยู่นี่ เพราะอะไร เพราะความ เอื้อเฟื้อของพระครูหน่อยที่มีต่อพระผู้ใหญ่ แล้วหมู่พวกของเพิ่นเนี่ย6จังหวัด ระดับผู้บริหารหรือผู้ปกครอง ที่บ่ฮู้หลวงพ่อน้อย หรือพระครูน้อยบ่มีดอกฮู้หมด เพราะเพิ่นนี่ ว่าง่าย บอกให้กระโดดน้ำก็กระโดดบอกให้ขึ้นต้นไม้ก็ขึ้นมัดเลย นี่คือพระที่มีใจกว้างเอื้อเฟื้อเจือจุนบอกง่าย บอกง่ายๆคือพระที่บอกง่ายนะสุวโจ พระที่บอกง่ายพูดง่าย เชื่อฟังครูบาอาจารย์ เพิ่นได้ถูกหล่อหลอมมาจากหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภออำนาจ เพิ่นเคยอยู่หันมาก่อน บัดนี้ทางบ้านแข้งเฮา มีปัญหา ก็เลยได้อาสาขอร้องกันให้มาอยู่ทั้งพี่ อาตมาก็ฮู้อยู่ดอกฮู้หมด ว่าบ้านแข้งใหญ่ปฏิเสธเพิ่น ยกมือขึ้นเบิ่ง ไผปฏิเสธ ก็สร้างโยมโยมสิเว้าจังไดก็สร้างเพิ่นเฮาไปกอบกู้หลวงพ่อใหญ่นั่น เคารพนับถือกับหลวงพ่ออยู่ก็อยากหาพระที่ เป็นลูกหลวงพ่อเนี่ยให้มาอยู่กับพ่อออกแม่ออกผ้ามาแม่ออกแม่ยังสั่ง บัดนี้เพิ่นผ้าสางคือบ่ผ้าสางผ้าแฮดคือบ่ผ้าแฮด พอออกเมตตาสองหน่วยแม่ออกเมตตาสองหน่วยก็เบิ่งเอาเองในวัดนี้แม่นบ่นายก อาตมาจึงบอกว่า บ่ได้ผิดหวังดอก ส่งลูกส่งหลานมาอยู่นี่ บัดนี้ นอกเพิ่นได้เป็นเจ้าอาวาสแล้วมาได้เป็นรองอำเภอนี่ หลวงพ่ออุ้มชูเพิ่นมาพระผู้ใหญ่ซอยอุ้มชูกันขึ้นมา ให้เพิ่น งดงามในตำแหน่งเจ้าอาวาสงดงามในตำแหน่งรองอำเภอของเพิ่น มีคนใฝ่ฝันหลายในรองอำเภอ แต่มันบ่มีเส้นแต่ทั้งพี่เพิ่นมีเส้นมีสาย ก็เพราะความดีของเพิ่นนี่แหละ บ่ได้บอกกันมาหลายเด้เพราะเพิ่นเป็นหมู่เป็นพวกกันฮู้จักกัน บัดนี้ทั้งพี่ได้ดีได้ดีหมู่พวกก็มาหานี่คือความใจกว้าง ครูบาน้อยเฮ็ดไว้กับหมู่กับพวกมื้อนี้ก็เห็นชัดเจนแล้วว่า เฮ็ดไปแล้วบ่ได้เสียหาย ให้จำไว้ ที่เฮา เหน็ดเหนื่อยไปมาหาสู่ กับหมู่กับพวกนี่บ่ได้เสียหายมื้อนี้เพิ่นก็มาแสดงให้เห็นชัดเจนแล้ว หลวงพ่อจึงขอชื่นชมยินดี แม่ออกบ้านแข้งพ่อออกบ้านแข้ง บ่ได้ปล่อยให้ครูบาน้อยโดดเดี่ยวดอก นี่จำภาพมือนี่ไว้ ท่านนายกและหมู่พวกแต่งตัวอย่างงามทั้งแม่ออกก็คือกัน อยากให้จำภาพมือนี้จำภาพคณะสงฆ์ จำภาพพระผู้ใหญ่เพิ่นมาร่วมงานจำภาพญาติโยมของเฮาเพิ่นมาแห่มาแหน มาเฮ็ดจังใดให้เฮามือนี้ให้จำมือนี้ไว้ในดวงใจตลอด จะได้เป็นกำลังใจในการพัฒนา พอเฮานึกถึงภาพมือนี้ญาติโยมบ่ได้ปล่อยโต บ่ได้ละทิม แม่ออกมาเป็นยาใจให้หมดทั้งมือนี้ ท่านนายกเป็นหัวหน้า ถ้าจัดฉลองเขาจะจัดฉลองอยู่บ่หลวงพ่อเขาจะมาอีก นอกนายกนอก ถ้าเป็นอาตมาจัดฉลองให้คือกัน จึงขอใช้คำว่า congratulations on your success บ่ต้องแปล แปลเอง นี่ฝันมาหลายปี ประสบผลสำเร็จแล้ว ความฝันที่ฝันไว้ จึงบอกว่าพอออกแม่ออกเฮาได้ เป็นเจ้าอาวาสแล้ว ได้เป็นเจ้าคณะรองอำเภอแล้วพยายามรักษาใจไม่ออกพอออก อย่าไปถิ่มพอออกแม่ออกเป็นอันขาด แม่ออกที่เฮ็ดดีบ่ดีอย่าไปตำหนิ มาบ่แม่นหน้าที่ของพระที่ไปตำหนิญาติโยม มีแต่ชี้แนะให้เฮ็ดจังซี่จังซี่เด้อ ขอเฮาเป็นพระมีแต่ความอ่อนน้อมถ่อมตน มีแต่ความ เอื้อเฟื้อเยื้อจุน ให้รักษาพื้นฐานตัวนี้ไว้ หลวงพ่อมีประสบการณ์ ในเรื่องนี้จึงบอกว่าอย่าเฮ็ดหยังอย่าไปให้กระเทือนจิตใจของญาติโยม ต้องปรึกษาหารือถึงเฮาสิใหญ่ มีอำนาจหน้าที่ใหญ่แล้วก็ต้องนึกถึงญาติโยม ที่เฮ็ดอันนั้นอันนี้ต้องปรึกษาญาติโยมวัดทั้งหมด ที่พอปรึกษาได้ ให้ญาติโยมได้แสดงความคิดเห็นเพราะวัดนี้เป็นวัดของโยม บ่แม่นวัดของพระ แต่ว่าพระครูน้อยมาเป็นเจ้าอาวาสมาคอยดูแลให้แม่ออกพอออก เพราะจังซั่นอย่าไปกระทบกระเทือนจิตใจเจ้าของวัดเพิ่น จำไว้เด้อ เคยเฮ็ดดีเฮ็ดงามมาตลอดอย่าให้เสียหาย คือเกลือรักษาความเข้มมันไปอยู่ไสก็ให้มันเข้มอยู่คือเก่า บัดนี้เฮาอายุยังยาวปานใดมีอำนาจหน้าที่ตำแหน่งจังใดก็ให้มันเข้มอยู่คือเก่า อย่าลืมบทบาทของเก่าเฮาเด้อ เฮาเมื่อยเด้เพราะหลวงพ่อเพิ่ง ออกจากโรงพยาบาลมาใหม่ๆ จึงขอแสดงความชื่นชมยินดีนำ นี่เห็นบ่พวกครูบาอาจารย์ที่เคยเฮ็ดดีนำกันมาเปิดมาหมด จึงดีใจนำ ดีใจก็พอออกแม่ออกบันเข่งขอฝากเด้อ เบิ่งลูกชายหลวงพ่อ เฮ็ดหยังก็บ่งึด ครูบาน้อยได้ดิบอีหรือก็บ่งึด เคยฟังเพลงเอ็ดตั๊กแตนบ่บ่งึดจักเม็ด นี่มือนี่ชาวบ้านเข่งนี่งึด เฮาสังคมเฮาอยู่ได้เพราะความงึดกัน โอ้เพิ่นคือดีจังซั่นซี่นี่คือเฮางึดออกมันแสดงถึงน้ำใจของพวกเฮา ถ้าบ่งึด ไผได้หยังก็บ่งึดจักเม็ดไผเฮ็ดหยังก็บ่งึดจักเม็ด นั่นเขาเรียกว่าคนเห็นแก่ตัว แล้วสิไปไสบ่รอด จำคำหลวงพ่อเว้าสั้นๆเนี่ยคำว่าสังคมเฮาอยู่ได้เพราะความงึดกันอ่อนซ่อนกันเพิ่นได้ดิบได้ดีนายกเพิ่นได้เป็นนายกเทศมนตรีมา จักปีจักปีกับพวกเฮางึดเพิ่นชื่นชมยินดีกับเพิ่นไปกับเพิ่นบ้านเมืองเฮาจึงจะเจริญรุ่งเรืองได้จิตใจของแม่ออกจึงงดงามไปในตัว จำหลวงพ่อไว้เด้อ หลวงพ่อพระโลกมาตรงนั้นล่ะ จึงเอามาบอกบ่บอกหลายดอก บอกเอาแบบง่ายๆให้แม่ออกฮู้ว่าเฮาสังคมนี้ เฮาอยู่ได้เพราะความงึดกันถ้าต่างคนต่างบ่งึดวัดเข่งไปบ่ได้ดอกแตกแน่นอน เพราะจังซั่นพระก็งึดโยมโยมก็งึดพระมันก็เลยไปนำกันอองซองเลยบัดนี้เนาะ จังใดก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับคณะสงฆ์ตลอดถึงท่าน ญาติโยมสาธุชนซึ่งมีท่านนายกเทศมนตรี ตำบลเข่งใหญ่ไว้ณโอกาสนี้เด้อหลวงพ่อเมื่อย มาหลายตั้งแต่เช้า มาตั้งแต่ตี 5มันเมื่อย เลยขอยุติไว้ขออ้างเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายบำเพ็ญมาจงดลบันดาลให้พระครูวิโรจน์วรานุกูล ที่ได้รับแต่งตั้งเป็นรองเจ้าคณะอำเภอในวันนี้ให้ได้รับแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้ญาติโยมทุกท่านที่มาในพิธีในวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บมุ่งมาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังเจตนาจงทุกประการด้วยกันทุกท่านเทอญ
สาธุนี้ ลำดับที่ 1 เจริญพรเชิญนายวราเทพชินสิทธิ์นายกเทศมนตรีตำบลเค็งใหญ่เข้าถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านพระเดชพระคุณพระราชรัตนโมลีเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร ลำดับที่ 2 นายสุวัฒน์กุลพันธ์กำนันตำบลเค็งใหญ่เข้าถวายพระเดชพระคุณพระอุดมปัญญาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดยโสธร ลำดับที่ 3 ท่านแม่ชีบุญมีนิวงศาประธานแม่ชีจังหวัดนครพนมเข้าถวายพระเดชพระคุณพระศรีวิสุทธิมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี ลำดับที่ 4 นางสุปราณีบุตรจันทร์ประธานสภา เทศบาลตำบลเค็งใหญ่เข้าถวายท่าน อาจารย์เจ้าคุณพระศรีวิสุทธิเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนม ลำดับที่ 5 นายสมบัติ ทานสิทธิ์ รองนายก เทศมนตรี ตำบลเค็งใหญ่เข้าถวายท่านพระครูมงคลปริยัติกิจเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษลำดับที่ 6 นายสามารถสังขฤกษ์รองประธานสภาเทศมนตรี ตำบลเค็งใหญ่เข้าถวายท่านพระมหามงคลมังคลคุโนรองเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร ลำดับที่ 7 นายสิทธิชัยปัตตาเลขานุการสภาเทศมนตรีตำบลเค็งใหญ่เข้าถวายท่านพระครูวิชิตวรเขตเจ้าคณะอำเภอวังยางท่านที่ 8 นายทวีศักดิ์อักษรพิมพ์ผู้ใหญ่บ้านตำบลผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1เข้าถวายท่านพระครูวีระวงศ์บรรหารเจ้าคณะอำเภอสว่างวีระวงศ์ลำดับที่ 9 นายณรินทร์ปัญญานามผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2เข้าถวายท่านพระครูไพศาลธรรมประสุทธิ์เจ้าคณะอำเภอทุ่งศรีอุดมและลำดับที่ 10 นายวินัยโสภามาศเลขานายกเทศมนตรีตำบลเค็งใหญ่ เข้าถวายท่านพระครูปริยัติวีราภรณ์เจ้าคณะอำเภอ ลืออำนาจและเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมแล้วร่วมกันประเคนศรัทธาสาธุชนทุกท่าน สาธุ
ปฏิ อิชิตังปฏิตังตุมหังหิปเมวัสมิสตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสัมภโลก วินาศตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะสัพพิติโยวิวัช ชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
อนุกูลพร้อมด้วย ท่านเลขา ถ่ายรูป ร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรวิสุทธิ์ หลังจากนั้นก็ ถ่ายภาพพร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชน